อีกแล้ว เชื่อปะเราเราชอบมาทางเนี้ย นี่ไง เอ้ย อันเนี้ยเอาไว้ให้ บอกว่า เออ เราไปทำไอ้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สีฟ้าเป็น spy ครับ
สีฟ้าเหรอ
เพราะว่าเป็น ผมมีสองไอดี ทั้งสีเขียวกับสีชมพู และ น้ำเงินปรับไฟครับ ยืนยันด้วยการใช้นิ้วตีนไปเตะหัวมัน <laughs> อ่ะ ทุกคนต้องเชื่อผม ไม่ใช่ผมนะ สีแดงเหรอ น่าจะใช่นะ แต่ ผมจะให้สีน้ำเงินตามไปด้วย
ทุกคนคะ
ฮัลโหลผมไม่รู้
เราจะไม่พูดมากเลยอะ
แต่เป็นสีแดงอ่ะ
แต่เรามีมี quest อะไรนะ มี quest ไอ้นี่ มี quest ยิงจรวด ใช่ เราต้องให้เขาไปดู คลิปเขา ว่าเราจะยิงจรวดเนาะ ให้เป็นพยานไง เข้าใจป้ะทุกคน
ขนาดไหน ใครเป็นหมอ
ที่ผมกำลังซ่อมไฟอยู่ในห้องไฟอยู่ไม่รู้
เราขอดู quest หน่อย ต้องไปข้างล่างอ่ะ ตายไหมเนี่ย กลัวกลัวกลัว กลัวแม่ ทุกคนกลัวค่ะ คือเรากลัวมากแม่ อ่ะตัดคลิปไปอีกทางหนึ่งอะ นี่ไงเราก็อยู่ห้องสแกนบัตรแล้วนะ นี่สแกนแป๊บเดียวดีมากลูก ต่อไปเราจะไปทางไหน ห้องไฟ เฮ้ยไปตรงนี้ก่อนไปตรงนี้ก่อนทำรหัสทำรหัส ศูนย์แปดสองศูนย์สาม เฮ้ย เสร็จแล้ว ตกใจหมดเลย ตัดคลิปไปห้องไฟ เราถึงที่หน้าห้องแล้วค่ะทุกคน สีม่วงวิ่งตามแปลกๆสีเขียวด้วย เราไม่ไว้ใจสีน้ำตาลนำเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าอยู่ไม่เอ้ยสีม่วงไงนี่ เฮ้ย นี่ต้องมาทำ quest เอ้ย กลัวกลัวกลัว นะที่มี quest อันเดียว ต่อไป หนึ่งนี่ห้องเกาะห้องเกาะ สีเหลืองเดินมาโอเค ตัดคลิปแล้วกันทุกคนเราชนะ
สีส้มนะเพื่อน ยิงสีแดงแล้วกลับฐานเฉย
นี่ พวกเราชนะกันทุกคน
โอ้ โอ้มันเป็นสีแดง เฮ้ยเพื่อน โคตรเท่ว่ะ
โอเคกลับห้องโถงกัน สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องซัก เราเป็นพันโลงโอเค เราจะทำให้มิดชิดเลยอะค่ะ ทุกคนเราจะทำให้มิดชิดเลย ทำต่อไฟไป ก็รีบไปเร็วๆรีบจัดการเร็วๆ
เมื่อกี้
ตอนนั้นวิ่งผ่านสีสีน้ำเงินโลกวะ นี่ใช่สีสีแล้ววะ
ชมพูตาย
เพื่อน ทำอะไรด้วยดิ ทำอะไรหน่อยแล้วกัน คงไม่ได้หรอกมั้ง เพื่อน เพื่อนดับไฟหน่อยเพื่อนเอาเร็ว เราตายกันหมดแน่ อุ้ย
ผมเจอ ผมกำลังเดินจะไปห้องกล้องครับพอผมถึงห้องกล้องแล้วผมก็เจอศพสีเหลืองอยู่ที่ห้องกล้องครับ และผมเพิ่งเดินไปด้วยตอนแรกผมอยู่กับ สีม่วงสีน้ำเงินสีฟ้าสีน้ำตาล และสีส้มก็เดินผ่านกับผมครับ แต่เขาไม่ได้เป็น impostor นะครับซึ่งเขาก็มองไม่เห็นศพและด้วย
สีน้ำเงินกี่คนอะมีสีน้ำตาล สี่คนอะมันมีใครบ้างวะสีอะไรบ้างวะ ลองลองพูด
สีแดงฆ่า แล้วสีแดงก็หายตัว ต่อหน้าเลย
เล่นไงอ่ะ มันไม่มีให้พูดอ่ะมันถึงตาคุณพูดแล้ว ทำไมเหรอให้ทำยังไง
ห้ามฆ่ากูนะเว้ย พูดพูดทำไมก่อน
ไม่มีอะไรนะอยากพูด
อ๋อ เดี๋ยวขอไปทำเครื่องก่อนเดินทางไกลไหม ไปทำโรเดอร์
จำไม่ได้ว่าตรงเนี้ยมันจะมีคนตายไหมนะฉากนี้ อ๋อมีมีมี นั่นคือสีม่วงเองแต่เราตอนนั้นไม่เห็นนะคะ เมื่อปีนั้นไม่เห็น ที่เรามาทำ quest ต่อเลย สีม่วงฆ่าสีม่วงเหรอ หรือว่า spy แปลงร่างแล้วก็ไปฆ่าสีม่วงหรือเปล่า ก็คือศพเราก็ยังไม่เห็นนะคะ ตอนนั้น จะพูดได้ว่าศพสีม่วงเราไม่เห็นเลยนะคะ เราเป็นตัวดีนะ ไม่ได้เป็นตัวร้าย แต่เรายังไม่สงสัย ถ้าเมื่อกี้เห็นสีน้ำเงินปะ เมื่อกี้นี้เหมือนเห็นเป็นสีน้ำเงินสองตัวปะ หรือว่าอะไร อ๋อ สีน้ำตาลสองตัว นี่ไง สีน้ำตาลตัวหนึ่ง แล้วจู่ๆสีแดงก็ตายค่ะ น่าจะเป็นสีอะไรสีหนึ่งนี่แหละ แล้วก็จะกดข้ามไปตอนที่ แบบพูดเสร็จเลยละกัน เพราะตอนนั้นไมค์หายนะคะ ไมค์ไม่ดี แล้วก็จะตัดแบบ ละครไทยไปเลย อืม มีสองฉากที่แบบเราไม่เห็นเลยนะคะ ทั้งๆที่เราอะอยู่ในเหตุการณ์
นี่พี่สารนะเนี่ย สีน้ำเงินนะเนี่ย อย่าฆ่าลูกพี่สารนะลูกพี่สารโหดเหมือนกันเข้าใจเปล่าห้ามหลอกห้ามหลอก
ซึ่งสีนี้ล่ะค่ะที่แบบเขาจะเป็นคนร้าย
อันนี้สีฟ้า
นั่นไงเขาเป็นสปายที่อาจจะมาฆ่าเรา
ไม่ใช่
แล้วเราก็ตายค่ะ คือเราวิ่งแบบไม่วิ่งเลยอะค่ะ แบบไว้ใจเกินนะคะ แล้วเขาก็แปลงร่างเป็นสีอะไรนี่แหละนะคะ ซึ่งเขาเป็นร่างแท้ไอ้ตรงเนี้ย สีขาวหรือเปล่าไม่แน่ใจ ขาวกึ่งน้ำตาล นี่น่าจะตัวจริงนะคะ สีเหลือง เขาทำลายศพอยู่ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ ศพอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย ศพอยู่ตรงนี้ สีเหลืองก็วิ่งลงมานะคะ และสีเหลืองก็เห็นศพพร้อมสีชมพู เราก็จะกดข้ามไปอีกนะคะ ไม่ต้องข้ามแล้วละ ใกล้จบแล้ว
โอเค วันนี้จะมาเล่นเกม เอ้ยไม่ใช่เออ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง อดเลย เราได้เป็นลูกเรือค่ะทุกคน เราจะมาจับคนร้ายให้ได้เลยค่ะทุกคน
แล้วเราก็จะมาเล่าฉากว่าเราอาจจะพลาดอะไรไป เราอาจจะมาเล่าย้อนหลังให้กันละกัน
ไม่รู้นะคะว่าเราจะไปทำ quest อะไรต่อ เฮ้ยไฟดับ นี่ไปหาไฟ เฮ้ยไปหาไฟทำไฟทำไมไอ้นั่นไม่เป็นนะไม่เป็นเลยอ่ะ ไฟดับไม่ใช่หรอ
เมื่อกี้สีอะไรวะ ไม่ได้ดูดูไม่ชัด
ไม่รู้นะคะว่าเราจะไปทำ quest อะไรต่อ
ดูไม่ชัดว่าเป็นสีเหลืองอีกตัวหรือเปล่าเอาสีส้ม
เฮ้ยไฟดับ นี่ไปหาไฟ เฮ้ยไปหาไฟทำไฟทำไมไอ้นั่นไม่เป็นนะไม่เป็นเลยอ่ะ
สีส้มออกขวานะคะ
ไฟดับไม่ใช่หรอไฟดับไม่ใช่หรอทำไมเสียอะไรนะจำไม่ได้อ่ะ
ส้ม
เฮ้ยสีน้ำตาลตาย
ผม ผมเจอศพครับ สีแดงเป็นคนฆ่าครับ
ต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ
สีแดงเป็นคนฆ่าจริงๆครับ
ไม่นะสีแดงสีแดงเป็นคนฆ่า
สีแดงเป็นคนฆ่า
ไม่
เราก็จะกดรีไปนะคะ
เราอยู่คนเดียวตลอดเราจะเดินไปคนเดียวตลอดเลยค่ะทุกคนค่ะนั่นไงสีแดงเป็นโจ๊กใครคนนั้น ที่เป็นเพื่อนกัน
คือเราพูดผิดนะคะ คือตัวแฝงค่ะ
เอ๊ะไอ้เขียวหรือเปล่า
ไม่ใช่โจ๊ก
ไอ้เขียวปะเนี่ย ไอ้เขียวเปล่าไอ้เขียวพยายามอ่ะ ปฏิกรณ์รั่วไหลแล้วแล้วแล้ว ไอ้เขียวว่ะไอ้เขียวว่ะ
ซึ่งเราก็มาอยู่ห้องนี้แล้วนะคะทุกคน
โอเคโอเค
แล้วเขียวก็คือวิ่งตามเราแบบไม่หยุดเลยค่ะ เขียว
เอ๊ะ
ผมบอกแล้วไงสีแดงผมบอกแล้วสีแดง ผมบอกแล้วสีแดง
แล้วคุณจะกดโหวตทำไมอีกล่ะ รำคาญเป็นโจ๊กเกอร์หรือเปล่าอ่ะถึงว่ามิ้นเนี่ย
กันนะสีและสีเหลืองเดินและสีเหลืองเดินและสีเหลืองวิ่งหนีผมทำไมสีเหลืองอยู่เฉยๆก่อน เออน่าเดี๋ยวผมมีอะไรจะให้ เชื่อผมครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมีอะไรจะให้ครับ โอเคไหม
กลัวกลัว
ใช่ก็กลัวๆเนาะ
กลัว
เดี๋ยวสีเหลืองอยู่เฉยๆเราเรามีอะไรจะให้คุณกัน
มาแล้ว ขอโทษที ขอโทษขอโทษเราไม่ได้เป็นฆาตกรนะ
กลัว
คุณมีของขวัญอะไรจะให้ สีเหลืองหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่ใช่ฟันกูนะ โอเค อ๋อ จะไปทำขยะครับ จะไปทำขยะ ทำขยะแล้วก็วิ่งไปสิ ไปทำขยะแล้วเอ้ย วันนี้เราก็จะมาจับคนโกหกกัน หรือว่าเราจะเป็นคนโกหกนั่นเอง ต้องไปดู ค่ะ เราจะต้องทำ quest ให้เสร็จ คุณเองก็เป็นผู้ร้ายในสายตาของผู้ร้าย อืม เราคือคนร้ายในสายตานะคะทุกคน สายตาของเรา เราคือผู้ร้าย ซ่อมหลอดไฟค่ะทุกคน เจอศพ
เมื่อกี้สีชมพูหรือสีฟ้า เมื่อกี้ สีอะไรแล้วมีปีกอะ เมื่อกี้สีฟ้าอยู่ไหนครับ อ้าวเงียบ
ไงล่ะ อ๋อเอานี่หน่อย เออ
เอาจริงๆนะ ถ้าเราเป็นกินอะเราไม่ไม่เราไม่จำเป็นต้องบอกบทก็ได้นะ เพราะตัวร้ายมันจะรู้ไง ก็คือตอนนั้นอะเรายังไม่รู้ไงว่าบทบาทของเราอะมันต้องเล่นยังไงไง กรินอะจริงๆแล้วอะ โอ้โหคำนี้มันมันฮิตตั้งแต่สองพันยี่สิบสองแล้วเหรอวะ ไอ้ขออะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับ คนดี เราไปกับสีเขียวค่ะทุกคนเราจะต้อง ไปด้วยกันนะเราจะต้องไปด้วยกัน
สีน้ำตาลสีน้ำตาล
สีน้ำเงินโยนแฟลชใส่
ค่ะ
ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะรวมไว้ในส่งท้ายปีนะคะ ก็ อาจจะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ เพราะอาจจะมีหลายคลิป ตอนนี้ก็ขอรวบรวมคลิปก่อนนะคะ เพราะว่ากำลังถ่ายหนังใหม่อยู่นะคะ รอดูซีรีส์ได้เลยนะคะ ช่วง ปลายเดือนหน้าค่ะกำลังจะทำแน่นอนค่ะ รอดูได้เลย